สวัสดีคอฟุตบอลทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับผมเบียร์จบสกอร์ครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้แนวทางที่ให้เน้นได้หนึ่งตัวครับสำหรับทางด้านของ Nottingham Forest ครับก็จบแบบสวยๆกันไปเลยครับที่สามประตูต่อศูนย์ครับแสดงความยินดีกับคนที่ตามไปด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ครับจัดให้หนักๆหนึ่งคู่เหมือนเดิมครับในศึกกันโชซีไออิตาลีครับเป็นคู่ของทางด้านโตริโน่ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของฟิออเรนติน่าครับผลงานของทั้งคู่ครับผมยังมองว่าทางด้านของฟิออเรนติน่าดูเหนือกว่าเล็กน้อยครับเพราะว่าช่วงห้านัดหลังสุดของหน้าเจ้าบ้านอย่างโตริโน่ครับเป็นการชนะหนึ่งและก็แพ้ถึงสี่ครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเยือนทางด้านของโรม่าก็แพ้มาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านของทีมเยือนครับต้องบอกว่าผลงานเนี่ยดีอย่างต่อเนื่องจริงๆครับสำหรับฟิออเรนติน่าครับห้านัดหลังสุดครับเป็นการชนะรวดเลยนะครับยังไม่แพ้ใครเลยและนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเยือนทางด้านของเจนัวครับก็เฉือนเอาชนะเจนัวมาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและฟอร์มคู่นี้ครับ head to head ที่เคยเจอกันครับมาทั้งหมดสิบนัดครับก็เป็นทางด้านของฟิออเรนติน่าเนี่ยที่ดูคมกว่าตลอดครับวันนี้ครับกำแพงที่เปิดมานะครับต้องให้ทางด้านของฟิออเรนติน่าครับเอาชนะหนึ่งตุงก็ได้เฮแบบนี้ครับผมมองว่าไม่น่ายากสำหรับฟิออเรนติน่าแน่นอนครับวันนี้ครับจะบุกไปเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้นะครับนะผมให้เลือกเชียร์ไปที่ฟิออเรนติน่าได้เลยครับสำหรับคู่นี้นะครับนะใครที่ได้ตามผมไปเป็นสมาชิกใหม่ครับตัวนี้จะเป็นตัวปกผมครับปกคืออะไรปกคือใครตามตัวนี้ผมไปและนะครับมันไม่มาตามนัดหรือโดนนะครับนะผมมีประกันคืนสูงสุดให้ถึงหนึ่งใบม่วงไม่เสลดไม่น้ำลายแน่นอนครับและตามเข้ามาเจอกันต่อในกลุ่มสวัสดีครับ